จ้านี่ อันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ย ทั่วถึงแล้ว นี่ ทั่วถึงแล้วอันนี้พอแล้วนี่ พูดแต่ว่ายังน้ำหนักหนักหนักเลย ตอนได้น้ำหนักจะลดลงจะเบาน้ำเขาหยดออกนี่ นี่ เขาจะมีน้ำหยดออก ปึ๊บได้แล้วหนึ่งอันนะคะอุ้ยอุ้ยวางวันนี้ก็ วางวันนี้ก็ เอาอันใหม่ใส่ อันใหม่ อันนี้ก็ใกล้แล้วเนี่ยใกล้ได้แล้วเนี่ย เหลือตรงไปปลายหน่อยนึง หลังจากที่ หน่อไม้เขาไปเผาปอกเปลือกแล้วนะแล้วก็ล้าง น้ำออกแล้ว เราก็ต้องมาทำความสะอาดอีกที่นึงว่าตัดนี่ออก ตัดไอ้เปลือกไอ้นี่ออกนี่ ตัดอันนี้ออกจ้ะ ตัดอันนี้ออก อันแก่ๆอันเป็นแผลอันที่ยังเขาก็ตัดออกจ้ะนี่อันที่มันสะอาด ตัดออกจ้า ตัดออก ชืด นี่แล้วเราก็จะได้ หน่อไม้ที่สวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราตัดออกมาเราก็ทิ้งไป ตัดออกจ้า ตัดออก นี่หน่อไม้กิมซุงเนาะ ไม้กิมซุงของเราเองตัดมาเองนี่ เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้น ใหญ่เอาอันกลางๆก่อน เอาไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละไม้ใหม่ๆเด้อ <laughs> ใช้เข็มก็ได้ใช้นี้ก็ได้แล้วแต่ สามอันมันจังได้สามเขียนนี่จังตัดเสร็จแล้ว นี่เอามาขูด ขูดให้มันเป็นเส้น
ก็เริ่มเป็นเส้นมันออก ขูดไปเรื่อยขูดกันมาเนี่ย ได้สิแล้วก็มา เนี่ยตัดเลย ตัดแล้วก็ฉีกนี่ให้มันเป็นเส้น
จ้าจะได้เป็นเส้นแบบนี้จ้า หลังจากนั้นเขาก็ นี่ จะต้มนะคะ แต่ก่อนจะต้มเขาก็อันนี้ก่อนนี่ บีบน้ำไอ้นี่มันออก มันจะเป็นน้ำขม น้ำขมขมมันออกเนาะนี่ เสร็จแล้วเขาก็จะไปต้มจ้า จะไปต้มแล้วที ต้มให้เพิ่นหายขมจ้า เสร็จแล้วจ้าหน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้วนี่ ต้มแล้วแล้วก็ปั้นน้ำมันออก ตอนนี้ก็จะเอา เฮ็ดซุปหน่อไม้ได้ ใส่น้ำเอาเจาะไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำเอาเจาะ นี่ เมื่อกี้เติมน้ำจะนั่งอีกหน่อยนึงมันแห้งเกิน โอเค ทีนี้ก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะ นี่น้ำปลาร้า ปลาร้าต้มเอง ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักไปกับหนึ่ง ให้เขาหอม หอมหอม นะ ใส่ปุ๊บหอมปั๊บ ผักอีตู่ คั่วผักถั่วดินใส่กัน ถั่วดินปลูกเองนะ แล้วก็พริกสดพริกขี้หนูสด เพราะว่าไม่มีงา ไม่มีงาเลย มืดแล้ว ข้างนอกมืดตื้อเลย บ่มีงา ใส่ถั่วลิสงแทนนะคะ ถั่วลิสงก็ใส่ได้ มาถึงขั้นตอนการ ซุปแล้ว ก็จะซุปอันนี้เด้อไป ซุปหน่อไม้แล้วเด้อ ก็เอาใส่หน่อไม้ครกเปล่า
เปล่านะคะ เอาหน่อไม้ลงไปด้วย เอาน้ำสักหน่อย น้ำยานางข้นๆลงใส่ด้วย มาสุกได้ มาสุกได้ได้แต่
นี่ที่เครื่องที่จะใส่เด้อ อันนี้ก็มีหอม ชีฝรั่งกับใบหอม อันนี้ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆสดๆกับพริกสวน อันนี้ก็พริกผง อันนี้ก็จะเป็นยายชูนะคะ ยายชูใส่นิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ตำ
ซุปหน่อไม้ แซ่บมาก จ้าจะแซ่บปะ ซุปหน่อไม้ ใหม่ๆสดๆเผาเมื่อคืน ต้มเมื่อเช้าซุปตอนเย็น แซ่บ เนาะ ใส่หมดเลยดีกว่ารสไม่จัดจ้านใส่หมดเลย ให้รสมันจัดจ้าน เผ็ด แซ่บ นะ
จ้าซุปหน่อไม้ ทำ2 วันนะคะถึงจะได้กิน อร่อยสุดๆเลย แซ่บแซ่บหลาย คุ้มค่าทำ2 วัน คุ้มค่าเลย2 วันอร่อยขนาดนี้ ยังเหลืออีกเดี๋ยวซุปอีกรอบนึง นี่ ยังเหลืออีกเดี๋ยวซุปอีกรอบใหม่ ตอนเช้า มื้อนี้ซุปแค่นี้ก่อนจ้า แซ่บ อ่อนๆเลยเส้นอ่อนๆ